มันบ่แม่นแน่ บ่โสดกับเบอร์สีแล้วมายืนต่อแถวน้องกับบ่เอา สวัสดีครับ ฮักเอ้ยสำผัวกับลูกเอ้ยแล้ว ผู้โสดอยู่นั้นบ่ต้องทักมา มันบ่แม่นแนว บ่โสดกับบ่สีแล้วมายืนต่อแถวน้องกับบ่เอา ขั้นเอื้อยบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบจนต้องแย่งแฟนผู้ใด ขี้ขานฟังคนซาเสียหน้าบ่พอยังต้องเสียใจ บทเรียนจากสุมลายใจ ก็จิเจียนตายมาแล้วเลยจ้า คนไม่กลัวแฟนหน้าเวทีมีไหมฮะ โอ้โห ขอบพระคุณครับผมขอบคุณหลายๆเด้อ ยาดมพิษแหง ขอบคุณหลายๆครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ <laughs> ขอบพระคุณครับผมขอบคุณหลายๆ แต่ต้องไปหาเด้อ ขออนุญาตฝากครับพี่น้องสุขุมสุขคนขอบคุณครับ พร้อมกันครับ มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่ มีไผ ฮักเอื้อยสำผัวกับลูกเอื้อยแล้วเอาตัวอยู่นะบ่ต้องทักมา มันบ่แม่นแนว บ่โสดกะเบอร์สีแล้วมาอยู่ต่อแถวน้องกะบ่เอา ขันเอื้อยบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รี จนต้องแย่งแฟนผู้ใหญ่ ขี้ขานฟังคนซาเสียหน้าบอกโอ้ ยังต้องเสียใจ บทเรียนจากซึมลายใจ เคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยใจ บทเรียนที่อยู่ในใจเคยเจ็บเจียนตาย มาแล้วเลยจ้า บทเรียนที่อยู่ในใจ จำได้เสมอ เตรียมตัวเตรียมตัว ขอเสียงแดนเซอร์บนเวทีหน่อยเร็ว จังสี่นะแม่ ดีเจโตเกียวมิวสิกโชว์ ด้านนอกขอเสียงหน่อย มาอยู่ไก่แต่นอ ช่วงนี้ทำบาปไม่ได้ครับผม อยู่ในช่วงถือศีล นั่นก็คือทำบาปมาลอง บุญบ่สมอายขึ้นไปปวดดวงเด ก็ฮักแท้แต่ว่าอายบ่โสดตัวสวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษถึงได้กำหนดให้มาฮักแฟนเพื่อนฟังเขาเอื้อนไอ้เป็นพ่อนายต้องยิ้มทางหยุดไว้ก ลังทางเดินอายกับเขาฮักกันมาแต่นานเนินผมบ้าเหลือเกินหากน้องจะเดินไปแย่งมา ทายให้แน่บ่ต้องขาย ลูกไรเดียงสาพันรยาก็น่าอัก น้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้รักลาอายฮักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาเจ้าชู้ทำชาจึงได้แต่หาทางลงทำบ่ลงน้องทำบ้าพลองเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบ้าพลง หยุดเถิดนะอายอย่ามาพะวงชาตินี้คงได้แค่เป็นชุดอ้างเจอ ขอบพระคุณครับ เศร้าเสดืออายฮักไปก็บดี ให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายแล้วน้องทำร้ายบ่ลงถึงน้องหักอายแต่น้องทำบ้าบ่ลง ฟาดยาดมฟินแหงดมทีไรฟินทุกที ขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณหลายๆขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค ขอบพระคุณครับ ลูกไรเดียงสาพันรยาก็น่าอัก น้องก็อยากเป็นผู้ทำให้รักลาอายหักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาเจ้าจูทำชาจึงได้แต่หาทางลง ทำบ่ลงน้องทำบ้าบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบ้าบ่ลง หยุดเถิดนะอายอย่ามาพระวงชาตินี้คงได้แค่เป็นชุดอ้างใจ เศร้าสะดืออ้ายฮักไปก็บ่ดี ให้รักนี้หยุดไปที่ลากับ ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป หน้าแฟนอายแล้วน้องทำร้ายบ่ลงถึงน้องหักอายแต่น้องทำบ้าบ่ลง ด้านหลังด้านหลังมันเป็นตะกินเขาอิ่มขนอด้านหลังเอ้ย ดังไปฮอดคุณบ้าง เกน้อยสวัสดีครับ เอา ว่าแมนติโอ้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย ไม่เจอกันนานคันหำจังเลย เมื่อไรเมื่อไรจะดีแบงค์ร้อย ขอบพระคุณครับ เบ้าหยอกได้ล่ะได้อีหลีเก่าอีหลีหันแล้วเนาะ มือนี่ผู้ใดพกยาดมฟินแห้งมาน้ำเนี่ยยกขึ้นมันก็ดู ป๊าด นี่แล้วเขาบอกว่ายาดมของคนหีเขียว ดมทีไรหีเขียวทุกทีดม มอย ซัวเมสตาว้าว องโกกิวะ อึมรัตก็มิตามิตามาเล่าลัง อึมรัตก็มิตามาเล่าลัง โอเค kiitos paljon ฝรั่งฟินแลนด์ คิดฮอดแม่ข่อยได้บัดนี้ <laughs> คิดฮอดประเทศฟินแลนด์ได้บัดนี้ ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณมากนะครับดีใจมากวันนี้ถึงแม้จะเหมือนกินอ่าอ่ากินข้าวฟังเพลงเหมือนงานโต๊ะจีนนิดหน่อยนะครับผมด้านหลังก็เหมือนแบบว่าตั้งใจกินข้าวอย่างเป็นทางการด้านหน้าก็เต้นกันอย่างเป็นทางการหลังรูดเหมือนมางานแต่งยังไงไม่รู้เหมือนผมมาร้องเพลงในงานแต่งยังไงไม่รู้ส่วนคนเดินตลาดคนไม่รู้จักผู้บ้านฟินแลนด์ก็เดินตลอดต่อไปนะฮะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ใช่ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมใครที่หลงเข้ามาในรั้วแล้วก็ <laughs> หลงเข้ามาแล้วนะฮะ อย่าเพิ่งออกไปดูให้จบคุ้มค่าวันนี้บัตรเท่าไหร่ครับเข้ามาในรั้วบัตรเท่าไหร่ บัตรร้อยหนึ่งคุ้มค่าไหมฮะ คุ้มตรงไหน มันยังไม่คุ้มมันยังไม่คุ้ม <laughs> ขอบพระคุณครับขอบคุณหลายๆครับ อะไรนะ สิครับเลี้ยวผัวเอ้ย ย่านตายถ้าผัวอยู่หันละ ภาษาหำชื่อๆนี่นะ หาเอาคือจังของในตลาดนัดนี่กว่า เพราะเป็นอย่างดอกเย่เฝ้าไปหนึ่งเขาให้ผัวกิน นะครับผมวันนี้ดีใจมากมาพบพี่น้องทางชลบุรีทางอ่าเมื่อนี้เขาว่าเอออันนี้คือโรบินสันอะไรฮะ บออะไรนะ บออะไรนะ บอวินบ้านได้ถามไงว่า บ้านได้ถามว่าวินหรือบอวินบออย่างก่อน อ๋อบอวินโอเค คุณนะครับผมอันนี้มียาพิษไหมฮะ มียาพิษไหมมาจากฝั่งไหน <laughs> ขอบพระคุณนะครับขอบคุณเราอยากแนวกินไม่เป็นไรครับเวลา FC แฟนคลับเอาอาหารมาฝากผมผมก็จะให้ ที่เช่นนักดนตรีกินก่อนแดนเซอร์กินก่อนนะครับจะมีคนทานก่อนทุกครั้งเพราะว่าเราก็ระแวงเนาะเราค่อยเราเป็นคนปากหมาอยู่พอดีก็ไม่รู้ว่าแบบบางวันใครเกลียดเราแบบหยอดไซยาไนด์ให้เรากินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตายไม่ได้ครับผมกลัวเขาสมน้ำหน้า ในวันนี้ใครจะเมาครับยกมือขึ้น เอา ใครจะออกใครจะเมายกมือขึ้น ไหนเราไม่เห็นแก้วเลย โอเควันนี้สีแดงใจวายเครื่องดื่มสีแดงใจวายวันนี้นะครับผมขอบคุณน้ำเด้อขอบคุณผู้จัดผู้จากน้ำมือนี่นะครับผมอ้าวไปกันต่อครับพี่น้องกับผลงานเพลงนี้ฝากพี่น้องหนาเวทีเด้อผลงานเพลง จนฟ้าสนั่นเสียงดังตัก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 ความมีบ่ขี่มาขี้ใส่ใจของอายกะคัก อารมณ์ของคนอกหักโอ้ เครียดคักคักในคนบ่ฮักเครียดคักคักเขียดในคนบ่ฮักเครียดคักคักเขียดในคนบ่ฮัก คนบ่มีใจเฮ็ดจังไดเขาก็บ่อยู่ คนสิบ่อยู่เฮ็ดจังไดเขาก็สิไป คนอยากสิไปเฮ็ดจังไดเขาก็สิไปแม่นบ่แม่โอ้ยแม่หรือพี่นี่ เรียกชื่อตามตามสีเอาของแบงค์ธนบัตรนะฮะ ถ้าเกิดแบงค์ยี่สิบเรียกแม่ แบงค์สีนี้เรียกพี่ แบงค์สีเทาเรียกน้อง วันนี้ได้เรียกน้องหรือยังฮะ